สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบรการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบริการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมในปัจจุบันนี้นะครับทั่วโลก ก็ทำให้นึกถึงนะเรื่องราวนะครับในบทพระราชนิพนธ์นะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเรื่องของพระมหาชนกนะครับซึ่งผมมองว่าเป็นสาระที่เป็นประโยชน์ทั้งสองด้านนะครับในด้านของการเอาชนะอุปสรรคปัญหา การฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆด้วยความเพียรพยายามนะครับ ดูแบบอย่างนะครับของพระมหาชนกนะครับที่ ในกรณีที่มีเรือสินค้าล่มนะครับปรากฏว่าผู้คนส่วนใหญ่เนี่ย ยอมแพ้หรือจะบอกว่าท้อแท้ นะครับหลายคนก็ พูดง่ายไม่ต่อสู้ นะยอมที่จะปล่อยตัวเองให้จมลงไปนะในทะเลมหาสมุทรนะครับ ทำให้เป็นอาหารนะของสัตว์ร้ายนานา ในท้องทะเลนะครับส่วนพระมหาชนกเนี่ยเป็นผู้มีความเพียรที่ไม่ย่อหย่อนนะเป็นผู้ที่กล้าหาญ แล้วก็ว่ายฝ่านะพายุ ว่ายฝ่า คลื่นนะครับว่ายฝ่าสัตว์ร้ายทั้งหลายนะครับนะที่อยู่ในท้องทะเลมหาสมุทรเนี่ยนะว่ายฝ่าออกไป ว่ายไปเรื่อยๆนะครับในขณะที่มองเห็นผู้คนเนี่ยนะมีแต่ ร้องนะขอความช่วยเหลือนะครับออยู่ด้วยความท้อแท้นะครับแล้วสุดท้ายก็ปล่อยให้ จมลงไปนะในทะเลมหาสมุทรแต่พระมหาชนกนะครับเป็นผู้มีความเพียรนะครับว่ายอยู่เจ็ดวันเจ็ดคืนนะครับ ว่ายอยู่ในมหาสมุทรนะแม้จะพบอุปสรรคปัญหาคลื่นนะครับ สัตว์ร้ายต่างๆเนี่ยนะก็เรียกว่า มีความเพียรนะอย่างยิ่งยวดนั่นเองนะเพราะฉะนั้นบทพระราชนิพนธ์เรื่องพระมหาชนกเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงว่า คนเรานะครับเวลาเจออุปสรรคปัญหา นะเจอความยุ่งยากความลำบากเนี่ยนะเราจะต้องมีความเพียร นะแต่ว่าความเพียรนี้ก็ประกอบด้วยสติปัญญานะที่จะตีฝ่าออกไปนะที่จะต่อสู้ออกไป ไม่ใช่อยู่ด้วยการบนบานศาลกล่าวนะครับนะหลายคนนี่อ้อนวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะหลายคนนี่เชื่อเรื่องของดวงดาวนะที่จะมาให้ ผล นะที่จะมาดลบันดาลเหล่านี้เป็นต้นนะครับซึ่งความเชื่อแบบนี้เนี่ย ทำให้ขาดซึ่งความเพียรพยายามนะขาดซึ่ง ความเข้มแข็งภายในจิตใจนะที่จะต่อสู้อุปสรรคปัญหานะนี้จึงเล่าให้เห็นประเด็นหนึ่งนะครับ ในเรื่องบทพระราชนิพนธ์นะพระมหาชนก ประเด็นต่อมาคือเรื่องของความเสื่อมทราม หรือจะบอกว่าเรื่องราวของเมือง มิถิลานครนะครับเมืองแห่งอวิชชานะครับ ซึ่งเป็นเมืองที่ พระมหาชนกนะครับนะเมื่อได้ว่ายน้ำนะครับนะข้ามทะเลมหาสมุทรเนี่ยนะด้วยความอุตสาหะพยายามความเพียรที่ไม่ย่อหย่อนเนี่ย แต่เมื่อไปถึงเมืองมิถิลานครนะครับนะได้ปกครองบ้านเมืองเนี่ยก็ได้มองเห็นนะถึงเรื่องของ เอ่อความเสื่อมทรามทั้งหลายนะเมือง มิถิลานครนะครับที่มีความลุ่มหลงนะมีความมัวเมานะมีอบายมุข มีเรื่องของการทุศีลนะครับนะเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ ซึ่งในบทพระราชนิพนธ์นะครับพระมหาชนกเนี่ยนะสะท้อนออกมาให้เห็นนะว่าผู้คน ที่ตกอยู่ใน เอ่อ เขาเรียกว่า อวิชชานะหรือความหลงความมัวเมา ที่มาเกิดมาจากความไม่รู้นะครับนะเพราะฉะนั้นก็เน้นเรื่องของการเสพ กินใช้บริโภคเที่ยวเล่นอย่างมัวเมา นะเหมือนกับผู้ภาษาง่ายคือหน้ามืดตามัวนะฮะนะเพราะฉะนั้น ก็นำมาซึ่งความเสื่อม นะนำมาซึ่ง สิ่งที่เป็นเขาเรียกว่า อบายมุขนะอบายมุขก็คือความเสื่อมนะหรือสิ่งที่ ทำให้เสื่อมปากทางแห่งความเสื่อมนะเราจะเรียกอะไรก็ได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับได้สะท้อนออกมาให้เห็นนะในบทพระราชนิพนธ์นะครับพระมหาชนกเนี่ยนะครับได้สะท้อนนะครับเมือง มิถิลานครเนี่ยเอามาให้เห็นนะถึงความเสื่อม ความลุ่มหลงมัวเมานะครับอบายมุข นะการทุศีลการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ รวมถึงมีการแข่งแย่งกันนะถึงผลประโยชน์นะอย่างเรื่องของต้นมะม่วงนะครับในสวนนะครับของพระมหาชนกเนี่ย ก็ปรากฏว่ามีตั้งแต่บรรดาอำมาตย์นะเสนาบดีต่างๆนะที่ปกครองมีอำนาจเนี่ยนะครับก็แย่งกันแย่งผล มะม่วงกันนะอย่างคนที่มีความรู้สูงนะมีอำนาจมากนะก็ใช้เทคโนโลยีทันสมัยนะครับนะในการมาเก็บเกี่ยวผลมะม่วงไป ส่วนชาวบ้านนะชน ชาวบ้านทั้งหลายเนี่ยนะครับก็ใช้ เอาเชือกเอาอะไรนะไปดึงนะไปลังนะครับจนสุดท้ายต้นมะม่วงเนี่ยก็โค่นล้มลงมานะแทนที่ว่ามะม่วงเนี่ยจะช่วยกันทำนุบำรุงนะครับเพื่อจะได้กินดอกผลของมันเนี่ยไปยาวๆนะครับรู้จักการแบ่งปัน รู้จักการบริหารจัดการนะครับแต่ว่ากลายเป็นว่ามือใครยาวสาวได้สาวเอานะคนที่มีอำนาจนะคนที่มีตำแหน่ง ก็ใช้เครื่องจักรกลเทคโนโลยีทันสมัยในการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะครับส่วนชาวบ้านชาวช่องเนี่ยนะในรูปนะฮะเราก็เห็นว่าดึงกันลังกันจนต้นมะม่วงนี่โค่นล้มลงมานะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นบทพระนิพนธ์ที่สะท้อนออกมาถึงมุมมอง นะครับนะที่น่าสนใจทีเดียวนะถึงโลกยุคปัจจุบัน นะที่ มีความ ลุ่มหลงมัวเมา นะมีเรื่องของอบายมุขเรื่องของการทุศีลทุจริตคอร์รัปชันนะครับ แล้วรวมถึงนะในหนังสือนะครับในภาพวาดในเรื่องของพระมหาชนกเนี่ยนะครับนะก็มีสิ่งที่สะท้อนออกมาที่น่าสนใจ นั่นก็คือเรื่องของการแตกสามัคคี นะครับในเรื่องของการแข่งแย่งชิงอำนาจนะครับเพราะว่าในบท ประพันธ์เนี่ยนะครับถ้าเราไปอ่านดูนะศิลปะที่วาดนี่สวยงามนะสะท้อน คือเป็นพระอารมณ์ขันนะฮะของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่มีการผสมผสานทั้งเรื่องราวในประวัติศาสตร์นะเรื่องของคนยุคสมัยใหม่ เราจะเห็นในรูปภาพเนี่ยนะครับนะมีทั้งรูปของคนสมัยใหม่ใส่เข้าไปด้วยนะผสมกับรูปภาพนะของคนสมัยก่อน นะก็คือบทประพันธ์ที่ชื่อว่า มิถิลานครเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวนะที่อิงมาจากชาดก นะครับในพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องราวของคนโบราณ แต่ว่าในรูปนะครับใน หนังสือเนี่ยก็มีรูปของคนสมัยใหม่นะที่เราสามารถมองเห็นนะครับแบบเป็นฉากประกอบไปด้วย แต่ว่าก็สะท้อนให้เห็นถึงความที่ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความมัวเมานะครับความลุ่มหลง นะเรื่องของอบายมุขการทุศีลทุจริตคอร์รัปชันนะการแตกแยกนะครับความสามัคคีแล้วก็การแย่งชิงอำนาจนะ ซึ่งมันมีมาในทุกยุคทุกสมัยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงเอาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังให้เห็นภาพนะครับว่าสิ่งเหล่านี้นะครับเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับก็มีมาอยู่แล้วนะ จนทุกวันนี้เราก็เห็นว่ามันก็ยังมีมาต่อเนื่องต่อไปนะครับ จึงเป็นที่สะท้อนมาให้เห็นนะครับว่ามิถิลานครเมืองแห่งอวิชชานี้เป็นอย่างไร ความลุ่มหลงมัวเมา นะครับอบายมุขทุศีลทุจริตคอร์รัปชันแตกสามัคคีแย่งชิงอำนาจนะครับ จึงขอให้ดูนะครับเพื่อเป็นคตินะสอนใจตัวเองนะแล้วก็ ปกป้องตนเองนะครับไม่ให้ตกไป ในเมืองแห่งอวิชชานะไม่ตกไปในความลุ่มหลง ความมัวเมาในอบายมุขนะครับ ในเรื่องของการทุศีลผิดศีลนะครับในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน การแตกแยกสามัคคี แย่งชิงอำนาจนะครับเพราะสิ่งนั้นจะทำลายสังคมนะให้อ่อนแอลงเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องนำสิ่งที่ดีๆนะครับคำสอนในพุทธศาสนาเนี่ยที่เป็นหลักใหญ่สำคัญ นะครับในเรื่องของวิถีการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องซึ่งเรียกว่าทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการนะครับ ก็จะสามารถสกัดกั้นนะครับอวิชชานะความลุ่มหลงมัวเมา อบายมุข ความทุศีลผิดศีลนะการทุจริตคอร์รัปชันการแตกแยกสามัคคีและการแข่งแย่งชิงอำนาจนะครับ วิถีทางสายกลางเศรษฐกิจพอเพียงนะครับในคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถส่งติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ